สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC ทุกท่านครับผมครับ วันนี้พบกับผมพ่อใหญ่ชัยน้อยอีกครับผมครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมา ทดลองยิง ปืน หนังสติ๊กอีกครับผมพี่น้องครับ มื้อนั้นก็ยิงไปแน่แล้วล่ะครับผมครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาลองยิงไกลกว่าเก่า ครับผมมันจะเป็นจังไดครับ ความแรงก็ บ่ต้องห่วงครับผมพี่น้องแห้งดีครับครับผมครับ เป็นอันนี้พอจะใช้หน่อยว่าได้ใส่น็อตเบิดปกติก็ต้องใส่น็อตนะครับพี่น้อง ครับ อันนี้เจาะหูไว้แต่ ใส่แบบยิงหนังสติ๊กธรรมดาครับผมพี่น้องแบบยิงลูกเหล็กเนาะถ้าอยากเปลี่ยนใส่ยิงลูกเหล็กเขาก็ขันตัวนี้ออกครับผม อันนี้สำหรับยิงลูกแก้วครับผมเพราะว่ามันช่วงอย่างช่วง งามมันกว้างมันสิ บ่ดูดลูกเหล็กมาได้ครับผมถ้าใส่ลูกเหล็กก็ ต้องใส่10 มิลขึ้นไปครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวพยายามจะพาพี่น้องยิงลองเบิ่งครับผม เป้าหมายของเขาก็ ไกลเติบอยู่ครับเดี๋ยวจะเพิ่งพี่น้องเบิ่งครับผม กับหน้ากล้องกัน ครับพูดแล้วครับเป้าหมายเขาก็ได้โอ้พี่น้อง อยู่ ถึงมา มีกระป๋องเบียร์อยู่6กระป๋องพยายามใช้หน่อยสิยิงจากนัดเขาสิลมเบิดนะครับพี่น้อง ระยะการยิงก็อยู่ประมาณ15เมตรครับผม15ถึง17เมตรนี่แหละพยายามใช้หน่อยสิอยู่หลังกล้องเลยเด้อ ครับ มาทดลองยิงกันเบิ่งครับผมพี่น้อง เดี๋ยวซูมเข้ามาจังหน่อยดู ซูมให้พี่น้องเบิ่ง ซูมเข้ามาเต็มที่โอ้ยสิชัดบ่ล่ะ ฮะ ว่ายิงสิออกซ้ายหรือออกขวา เริ่มจากทางซ้ายมาเด้อพี่น้องเด้อ ครับเดี๋ยวพี่น้องสิยิงให้พี่น้องเบิ่งว่าจะถึงบ่ ปืนอันนี้เขาสิเล็งต่ำนะครับผมพ่อใหญ่ชัยน้อยสิเล็งอยู่ก้นกระป๋องเลยนะครับนะ คือเอาปลายปืนเนี่ย เล็งซื้อก้นกระป๋อง ครับผม ร้อยครับผมพี่น้องหนักแรก มันอยากขึ้นสูงจังหน่อย ติดประมาณกลางนะครับเร่งก้นติดประมาณกลาง หรือจะบางลูกก็จะขึ้นไปเยอะ บางลูกก็จะขึ้นไปเยอะทั้งไอ้ขอบกระป๋องครับผมส่วนหลายจะเป็นลักษณะนั้น ครับอ่ะนัดที่สองครับผมพี่น้อง โอ้ยมือสั่น เสียดได้พี่น้องเอ้ยเสียดข้างครับผม ว่าติดกาม ครับอ่ะ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งไอ้วิธีใส่ลูกครับผม น้องมาเบิ่งวิธีใส่ลูกของพ่อใหญ่ชัยน้อยครับผม นะเวลาขึ้น เนาะ ปรับกล้องคือไม่เห็นแต่ เวลาขึ้นพ่อใหญ่ชัยน้อยสิดึงนะครับ ดึงนี่เลยนะ ดึงแล้วก็ โอ้แข็งคักเด้อพี่น้อง ครับ นี่ ประมาณนี้ครับผม ก็เรื่องหนังร่องฐานมาเทียงแล้วก็ ปรับจักหน่อย เทียง กับหนังร่องมันตรงกันครับผมพี่น้อง แล้วก็ยัดลูกเข้าไปครับ ลูกไม่ต้องเอาไปเลิกนะครับพี่น้องเด้อเอาพ่อพ่นหนังร่องเนี่ยถ้าลงไปตำมันจะเป็น ลักษณะเป็นทกว่าแห้งไปเลยครับผมพี่น้อง ครับเอ้าบัดนี้ยิงลองอีกครับผม ยิงไป2นัดละพี่น้อง2นัด นัดแรกถือนัดที่2มาเสียด อ่ะนัดที่3นี่เป็นจังไดบัด บ่ถือครับพี่น้อง ออกข้างครับผมพี่น้อง ถ้าพี่น้องแจ้งเบิ่งสิเห็นลูกมันอยู่ด้วยครับได้มันลูกมันใหญ่เนาะเหลียวเห็นอยู่ ไปข้างนิดเดียว อ่ะรอบมึงไหม มือกับสั้นๆ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง ระยะการยิง17 เมตรครับผมพอเป็นยังไงน้อย อยู่หลังกล่อง ต่อไปเป็น นัดที่5พี่น้อง นัดที่5ยิงไป4นัดลม3ก็ถือ มือโยกครับผม ดูอยู่ว่าเจ้าของมือสั่นพี่น้อง มือบ่ถือว่าโยกเลยหางเทีย ฝึกดีๆนี่ ถือกำการเป็นซอดปดเลยนะครับกระป๋องเบียร์ ถือกลางๆมัน ลูกแก้ว16 มิลเป็นชนะยิงกัน อ่ะลองเบิ่ง เรียบร้อยครับพี่น้อง ข้างในกระป๋องครับลูกนี่ ฟังเสียงกับลูกข้างในกระป๋อง โอเคครับ พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดใส่อยากได้งามก็ ทักเข้ามาครับผมพี่น้องนี่งามตัวนี้ ลักษณะงามแบบนี้นะครับเด้อเป็นงามตายตัวเขายิงใส่กับเหล็กรถ ครับ ยางพ่อใหญ่ชัยน้อยยิงนี่เป็นยางจีนเด้อยางกลม หนังร่องจีน เรียบร้อยพี่น้องสอดปดบัดนี้ สอดปดทะลุใส่ฝาเลยครับ ยิ่งดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าพ่อใหญ่ชัยน้อยสิเอายางพม่ามามัดใส่ยิงให้พี่น้องแล้วเบิ่งว่าจะเป็นแบบใด อันนี้ยิงยางกินไปก่อน เอาเด้อขวดสุดท้ายสิล่มบ่ เรียบร้อยพี่น้อง ถือก้นพอดี เป็นว่าเรียบร้อยเนาะครับพี่น้องยิงไป7 นัดลมเอ้ย8 นัดลมไป6 ขวดครับพี่น้อง6 กระป๋องนะพี่น้อง ครับ เป็นยางจีนครับผมพี่น้องพยายามใช้หน่อยมัดเป็นสีแรงดึง เป็นยาง3 รูมามัด2นะครับพี่น้องมามัด2 รูนี่ยาง3 รูมามัด2 รู ครับพี่น้องสิซื้อหนังร่องไปมัดเอาคือไม่ใช่หน่อยนี่ก็ ซื้อเข้ามาครับผมพี่น้องครับมีแบ่งขายครับผม ครับแล้วก็ พี่น้องอยากเฮ็ดใส่เองก็เฮ็ดได้ครับผมพี่น้องเพราะฉะนั้นว่าสงวนลิขสิทธิ์เด้อ เฮ็ดไปโลดครับผมคันอยากเฮ็ดครับผมพี่น้อง ครับของพ่อใหญ่ชัยน้อยเฮ็ดเป็น ร่างสแตนเลสต่อไปก็อาจจะมีร่างเหล็กเพิ่มเข้ามาอีกครับผมพี่น้องครับ แล้วแต่วัสดุที่จะหาได้ครับผมพี่น้อง ไม้นี่ก็หาเอาเก็บเอาน้ำบ้านข้างบ้านข้างเฮือนที่เหลือใส่ครับผมพี่น้องอันนี้เป็นไม้สักนะพี่น้องนี่ด้ามไม้สักเศษไม้สัก พ่อใหญ่ชัยน้อยมีเหลืออยู่ข้างบ้านก็เลยเอามาเก็บมาเฮ็ดครับผมพี่น้อง เอาฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับผมขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมครับผม ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวสิมีหยังกะค่อยว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ FC ทุกท่านแล้วก็ผู้เข้ามาใหม่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ